สวัสดีครับ ล้อ Xmax ส่งมาจากหน้าบ้าน ก็ <laughs> คือเหมือนเขาอยู่สารคามเนี่ยครับ แกเอามาให้ผมอยู่หน้าบ้านเนาะ อยากได้เป็นแดงแคนดี้ล้อเดิมเหมือนเป็นสีดำมาครับ เคลียร์ผิวทุกอย่างขั้นตอนการเคลียร์ผิว มันก็หลายคลิปแล้วเนาะก็คือ เราไปลอกสีเดิมออก เรามายิงทรายเปิดผิว ล้างทำความสะอาดเสร็จปุ๊บผมก็เอาไปแช่น้ำยาเคลือบอลูนะครับ แล้วก็มาอบไล่ชื้น ติดเทปหน้าสัมผัสต่างๆ ที่ไม่อยากให้สีโดน แล้วก็มาลงสีครับ layer แรกจะเป็นแดงแคนดี้ครับ ก็คือพ่นสีไปหลายๆคนใหม่ๆจะยังไม่เข้าใจว่าพ่นสีแดง เสร็จปุ๊บเอาไปอบแล้วทำไมมันเป็นสีเงินนะครับ ก็คือ เนื้อสีมันเป็นตัวที่ต้องลง clear ทับครับ สีจริงถึงจะออก ส่วนหน้าตาการลง clear ผมก็เนี่ยแหละตามคลิปเลยที่เพื่อนๆเห็นก็จะไล่ซอกก่อนครับ ล้อรองลงมาจาก R1 ก็คือ Xmax ครับในความคิดผมนะ ส่วนตัวผมที่ว่ามันพ่นยากครับ เพราะว่าร่องกลางของล้อหน้ามันลึกครับ แกนมันลึกเองแค่นั้นแหละ แล้วก็ระวังเรื่องสีกองตรงซอกตรงแกนครับพ่น clear เสร็จผมก็อบที่2องศา10นาทีนะครับสำหรับผมนะเตาอบแต่ละเตาอบไม่เหมือนกันครับ ของผมมันตู้2เมตร เตา3หัว มันก็ความร้อนมันจะอมดีกว่าหัวเดียวครับ นั่นแหละ หลายๆคนก็อาจจะเตาเดียวของส่วนของผมมัน3เตาแค่นั้นเอง หน้าตาชิ้นงานก็ประมาณนี้ Xmax ก็ยังเป็นล้อที่พ่นยากอยู่ดีครับ ถ้ามีปัญหาตรงไหนก็สอบถามเขามาได้ครับที่เพจ 92 powdercoat อยากทำอะไรไงก็ทักมาถามได้ครับ